ในองค์นี้ อ่ะ ขอบคุณครับ
อ่ะทำเองทำเองขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ถ้าอีบมาฮือ
นี่นี่นี่อยู่ในองค์นี้นี่
งี้ได้ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ช้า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 
ช้า
ขอบคุณค่ะ
ช้าช้ากะ
เราได้อ่ะ น้องพลอยน้องพลอยขอบคุณค่ะ น้องพลอยไม่ชอบเหรอ มาเอา
เอาน้อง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 
เอาไปให้น้อง
เอาน้องเร็วๆบอกเขาไป
เอาไปให้น้องแพรอ่ะ
เร็ว
เอาไปให้น้องแพรอันนี้แม่ให้หมดเอาไว้ที่ลุงใหญ่ก่อนก็มาเอาเป็นมือบอก
อันนี้อะไร
มะม่วง
จะเอาไหม
เอา
เอาไหมคะแต่ต้องขอบคุณค่าสวยๆนะแต่น้องพลอยบอกขอบคุณค่ายายไม่ให้ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ายืนขึ้นยืนขึ้น
ไม่ต้องอาย
ยืนขึ้น อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นอ่ะ ใจใจ บอกน้องพลอยยืนขึ้น เออถ้าพลอยดื้อนี่ไม่เล่า